โดยกิจกรรมเริ่มด้วยชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมโครงการได้ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก จะได้กล่าวต้อนรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม และกล่าวถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นพระอาจารย์แจ็คกี้ได้ให้ธรรมะเรื่องความสุขที่แท้จริง จากการทำใจหยุดใจนิ่ง ให้แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรม ทั้งทางออนไลน์ผ่านทางระบบซูม และที่วัด โดยได้นำชาวท้องถิ่นทุกท่านจุดประทีปและนำปฏิบัติธรรมร่วมกัน ส่วนช่วงท้ายพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัย วิธีการแก้ปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ชาวท้องถิ่น โดยวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่วัดจำนวน 34 ท่าน และผ่านทางระบบออนไลน์จำนวน 58 ท่าน ซึ่งทุกท่านต่างรู้สึกประทับใจ ปลื้มใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัคร ช่วยเก็บงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ด้วยค่ะ